สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับวันนี้เราอยู่กับรถผมเองนะครับ Fortuner นะผมจะมาขัดไฟหน้า ไฟมันเหลืองๆแล้วมันไม่สวยเดี๋ยวเราจะเดินทางปีใหม่นะครับเราอยากได้ไฟสวยๆงามๆกิ้งๆนะวิบๆเลยตอนนี้ถ้าดูด้วยกล้องผมพูดตรงๆเลยดูด้วยกล้องมันก็จะแบบไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่ดูด้วยตาคุณจะเห็นเลยว่ามันเหลืองเหลืองมันไม่สวยอ่ะเราอยากให้มันสวยๆใหม่ๆนะครับผมขัดแบบเนี้ยแบบที่ผมจะทำเนี่ยผมคิดอยู่500 บาทนะครับแวะมาหน้าร้านได้ขอมาประเมินงานก่อนว่ามันขัดได้ไหมหรือว่าถ้าใครที่เคยเห็นคลิปผมที่ขัดรถ Honda CRV นะครับอันนั้นผมทำ1,500นะก็คือขัดแล้วผมก็เคลือบน้ำยาอันนั้นก็จะอยู่ได้นานกว่านะครับอันนี้ก็เต็มที่ก็ประมาณสักปีปีหน่อยๆเดี๋ยวมันก็จะเหลืองอีกนะครับอันนี้เราพูดกันตรงๆนะถ้าเราเคลือบน้ำยามันก็จะอยู่ได้นานขึ้นโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูนะครับเดี๋ยวผมตั้งกล้อง time-lapse ไปแล้วกันตั้งกล้อง time-lapse บันทึกตอนที่เราทำนะครับเพราะมันขัดค่อนข้างนานนะครับเดี๋ยวเราเปิดกล้องทิ้งไว้เลยเดี๋ยวดูความเปลี่ยนแปลงของตัวโคมไฟนะครับว่ามันขาวขึ้นขนาดไหนนะเข้ามารับชมกันได้เลยครับ ก่อนไปทำกันต่อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Nut Racing Channel ด้วยนะครับทุกช่องทางนะครับเห็นผมช่องทางไหนขอความกรุณานะครับกดติดตามให้ผมนิดนึงนะเปอร์เซ็นต์การกดติดตามสำหรับคนที่ดูคลิปในช่องผมอ่ะคนกดติดตามมีนิดเดียวเองนะครับท่านที่นั่งดูเป็นท่านที่แบบไม่ได้กดติดตามทั้งนั้นเลยนะครับรบกวนนะครับขอครับ กดติดตามให้ผมหน่อยนะกดติดตามไหมครับสักวันคลิปผมมันจะมีประโยชน์กับคุณแน่นอนครับไปรับชมกันต่อได้เลยครับก่อนขัดนะครับผมพามาดูก่อนเนี่ยผมแปะกาวไปแล้วนะครับผมมีภาพตอนที่ยังไม่ได้แปะกาวนะแต่ว่าถ่ายแล้วมันก็แบบอย่างที่บอกอ่ะมันดูแล้วมันดูด้วยมันดูผ่านกล้องอ่ะมันไม่ได้เหลืองมากนะครับแต่ว่าดูด้วยตาเหลือง เดี๋ยวเราตั้งกล้องทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวก็จะเห็นนะครับว่าไอความเหลืองแบบเนี้ย แล้วมันใสขึ้นอ่ะมันใสขึ้นขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มขัดแล้วนะครับ เราต้องลง ขัดหยาบก่อน นะครับจริงๆแล้วอ่ะมันใช้กระดาษทรายลงก็ดีแต่ผมเอา ขัดประมาณนี้แหละ นะ รอเครื่องเลยดีกว่า
ขับรถวนไปแต่ไฟมันดูสลัวเดินทางไม่ชัวร์เพราะกล้องก็ยังไม่มีกระจกไม่เลื่อนระบบมันรวนเต็มที่มาหาเรา ที่นี่
พี่กี้ที่ผมขัดไปนะครับเวลาจากกล้องนะ25
รับรองว่าดี
นาทีนะครับตอนนี้ผมขัดไปแล้วได้อันนี้ผมขัดหยาบไปรอบแล้วใส่ขึ้นไหม โอเคไหมเดี๋ยวผมจะลงน้ำยาขัดเงานะครับเดี๋ยวเราจะขัดกันต่อแป๊บหนึ่ง
เราจะเตรียมแต่งห้องโดยสารให้เนียบสไตล์ที่คุณต้องการ Yo ทศภาพใช่ครับประจันทครบที่ในนัด
เรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งข้างมาผมพามาดูเรามาเปรียบเทียบกันนะครับว่ามันต่างจากเดิมมากน้อยแค่ไหนนะอันนี้คือขัดแล้วนะ เห็นไหม เห็นโคมข้างในชัดแจ๋วเลยเห็นไหม ส่วนอันนี้ยังไม่ได้ขัด ดูความฝ้าดูความอะไรมันได้เลย เห็นไหม นี่ขัดแล้ว นะผมถอยห่างให้ดู มันก็เห็นความแตกต่างนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกเวลาเราดูผ่านหน้ากล้องแล้วอ่ะ มันต่างไม่เยอะแต่ถ้าดูด้วยตาคุณจะเห็นเลยว่ามันเงากว่าเดิม อ่ะเดี๋ยวผมขัดอีกข้างหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขาวสวยหน้าใสเลยทีนี้กิ๊กกิ๊ก ก็ยังชั่วหน่อยอย่างงี้ นะ ข้างนี้ยังไม่เท่าไหร่นะผมพูดตรงเลยข้างนี้ผมเริ่มขี้เกียจขัดแล้ว ใช้เวลาเยอะอยู่ผมจะไปทำอย่างอื่นต่อไงพอดีผมติดตัดคลิปอยู่ผมก็เลยไม่ค่อยละเอียดข้างนู้นแต่ข้างนี้ละเอียดกิ๊บเลยนี่ เห็นไหมดีกว่าเดิม ประมาณนี้ครับขัดไฟหน้ารถยนต์ประมาณนี้ นะมีขัด2แบบอย่างที่บอกขัดแบบเนี้ยไม่ได้ลงน้ำยานะครับทำอยู่500 บาทหน้าร้านนะครับขัดอีกแบบแบบลงน้ำยานะครับทำ 1,500 บาทนะครับใช้เวลาขัดประมาณถ้าแบบเนี้ยใช้เวลาขัดประมาณชั่วโมงหนึ่งเสร็จนะครับแต่แบบที่2เนี่ยอย่างน้อยๆต้องมี 3-4 ชั่วโมงนะครับกว่าจะเสร็จโอเค ไปแล้วครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ